นี่นะครับ อันนี้ก็พามาดูปลากัดนะครับ นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ เป็นไงครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ สีสวยมากเลยนะครับ เขียวขึ้นนะครับ เจ๋งเป้งนะครับ ปิดครับปิด นี่ครับลืมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ดูนะครับ นี่ครับนี่ครับ เป็นครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ดูนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ยังไม่เห็นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่นะ นี่นะครับจุดตรงนี้เลย อันนี้คือปลาที่ผมเพาะไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปลา ต้องเพาะวันนี้เลยนะครับ เป็นปลาสวยงามนะครับ แฟนซี นี่นะครับ ดูปลาแม่นะครับ ปลาแม่นะครับ เป็นไงครับ สีสวยนะครับ นี่นะครับ เพาะสดๆใหม่ๆเลยนะครับ วันนี้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ นี่ครับปลากัดของผม ประมาณสิบสี่สิบห้าตัวนะครับ นี่นะครับ ฟาร์มปลากัดนะครับ นี่ก็น้ำหมักนะครับ นี่น้ำหมัก นี่ครับ น้ำหมัก น้ำหมัก น้ำหมักครับ น้ำหมัก นี่นะครับ น้ำหมักโอเค
แล้วเราอาบน้ำ
นี่นะครับ
แล้วเราก็เข้าไปเรียนเขาแม่บัดนี้
อันนี้ก็น้ำหมักนะครับ น้ำหมัก นี่ครับ
ไปเรียนไหม
นี่ครับ เป็นครับ ส้มๆเลยนะครับ
เรียนยังล่ะ
นี่ครับ
ฮะ
นี่ครับ อันนี้ใบหูกวางครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ